ครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนตลับหมึกสีของเจ้าเครื่อง Canon G4010 นะครับผม ขั้นแรกนะครับก็คือให้เปิดฝาเครื่องมานะครับ แล้วก็ เปิดฝาตัวตลับ สีดำแล้วก็สี เพื่อให้ มันกั้นน้ำหมึกนะครับผมไม่ให้น้ำหมึกไหลย้อนกลับ หลังจากนั้นก็ดึงตลับ มาทางซ้ายนะครับผมแล้วก็เปิดล็อก แล้วก็เราจะดูว่า เราจะเปลี่ยนตลับไหนนะครับผมถ้าเป็นตัว C เนี่ย มันจะคือ มันจะเป็นตลับสีนะครับส่วนตัว B เนี่ยจะเป็นตัวตลับสีดำ อันนี้คือตลับสีที่เราจะเปลี่ยนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้แกะ ตัวตลับใหม่มานะฮะ ดึงซีลล็อกออกให้หมดนะครับ ใส่ตลับเข้าไป แล้วก็ ปิดตัวล็อกนะครับ หลังจากนั้นให้ทำการ ปิดฝาตัว ตลับ แท้งนะครับ แล้วก็ปิดฝาเครื่อง ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ ล้างหัวพิมพ์สักหน่อยนะครับผม เพื่อที่ว่าให้เอา น้ำหมึกในแท้งเนี่ยเข้าตลับใหม่ กด maintenance นะครับ แล้วก็กด cleaning เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นให้เราทำการเทส เช็คหัวพิมพ์ โดยกดเข้าไปที่รูปเฟือง เลือกหัวข้อ maintenance
มึงไม่เอาใช่ปะ
แล้วก็กดโอเค สีออกครบเรียบร้อยนะครับผม ให้เราลองรีเช็คอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตัวน้ำหมึกเนี่ยมันเข้าไปในตลับหรือเปล่านะฮะ โอเค ถ้าเข้าเรียบร้อยแล้วก็เท่ากับเครื่องเนี่ยเป็นการ สมบูรณ์แล้วนะฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆสำหรับการติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยครับ